ปวดสะโพกร้าวลงขาทรมานฝุดๆกินยาตามที่หมอซันจัดให้อาการดีขึ้นจากนั้นที่ว่า เย้ดีใจด้วยกับคนไข้นะครับเห็นไหมครับว่าคนทุกคนคุณมีสิทธิ์หายปวดสะโพกร้าวลงขาได้ความปวดสะโพกร้าวลงขาเป็นเรื่องที่จัดการไม่ได้ยากมันง่ายได้ถ้าคุณรักษาได้อย่างถูกต้องหนึ่งอย่างนอกเหนือจากการฝังเข็มที่หมอซันจะรักษาในคนไข้กลุ่มนี้นั่นคือการกินยาคุณลองไปกินยาที่หมอซันบอกหรือให้หมอซันจัดยาส่งให้ก็ได้นะครับหลักการกินยาคุณก็กินยาให้มันครบครบมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งคือพาราอันที่สองคือคลายกล้ามเนื้อคุณปวดสะโพกร้าวลงขาถูกไหมคุณต้องกินยาแก้คลายกล้ามเนื้อด้วยอันที่สามคือยาแก้ปวดกลุ่มสเตียรอยด์เพื่อช่วยอะไรลดกระบวนการอักเสบแต่ที่สำคัญคือตัวที่สี่มันร้าวลงขาหมอซันเน้นหลายครั้งว่ามันร้าวลงขาแสดงว่าอะไรเส้นประสาทคุณบาดเจ็บครับคุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทด้วยวันนี้คุณกินยาครบสี่ตัวหรือยังถ้าคุณกินยาครบทั้งสี่ตัวนี้แสดงว่าอาการคุณจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนและอย่าลืมปรับยาให้มันถึงด้วยคุณเป็นแค่นี้คุณไม่เคยปรับยาให้มันถึงอาการคุณก็ไม่หายหรอกครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วใครสนใจก็ทักมาพิมพ์ว่าสนใจมาได้นะครับสวัสดีครับ